ตอนที่ 5 ปลาทองสร้างหนทางรวย ปลาในร้านมีปลาราคาแพงจำนวนมาก ปลาคาฟอร์ที่แพงที่สุดมีมูลค่า 150,000 หยวนและปลามังกรที่แพงที่สุดอีก 100,000 หยวน หวังเสียนอมองดูปลาในร้านขายตู้ปลา ปลาที่แพงที่สุดในตู้ปลามีเพียงราคาหลักแสนไม่มีปลาราคาหลักล้าน เขาดูที่ปลาและพบว่าปลาพวกนี้ทั้งหมดเป็นปลาเกรดศูนย์รวมถึงปลามังกรด้วยและให้พลังงานมังกรไม่ถึงหอนั่งงอหน่วย มีเพียงแค่ปลามังกรบางตัวเท่านั้นที่ให้พลังงานมังกรหอนั่งงอหน่วย ปลามังกรและปลาคาฟอร์ในตู้ปลานั้นสวยงามจริงๆ เกล็ดของปลามังกรนั้นมีสีทองและส่วนหัวที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากและมีหนวดที่สวยงาม สีสันสดใสของปลาคาฟอร์และปลามังกรเมื่อว่ายนำในตู้โชว์สวยงาม ดังเช่นศิลปะที่มีชีวิต ปลาคาฟอร์และปลามังกรของคุณที่นี่ค่อนข้างแพงมากแต่มันก็ดูสวยจริงๆ หวังเสียนอยิ้มและพูดคุยกับงานข้างๆเขา มันยังไม่ถือว่าแพงคุณคงยังไม่เคยเห็นปลาคาฟอร์และปลามังกร ราคาหลักล้านราคาปลาของที่นี่อยู่ในระดับปานกลางเท่านั้น บริกรพูดพร้อมกับยิ้ม เมื่อหวังเสียนอได้ยินคำตอบบริกรเขาถามทันที คุณแยกแยะความแตกต่างของปลาคาฟอร์และปลามังกรที่ดีและมีราคาได้อย่างไร ปลามังกรสีแดงเป็นปลามีค่าและหายากที่สุดในหมู่ปลามังกรและเช่นเดียวกันปลาคาฟอร์สีแดงก็มีค่าสูงเช่นโดยเฉพาะปลาคาฟอร์ของประเทศญี่ปุ่นอุนอสีสวยงามกว่าและมีมูลค่าหลายล้าน บริกรยิ้มและอธิบายให้เขาฟัง หวังเสียนอพยักหน้ารับและถามว่า ถ้าผมต้องการเลือกดูปลาคาฟอร์และปลามังกรราคาหลักล้านในเจียงฉีงอนี่จะต้องไปที่ไหน คุณสามารถไปดูที่ตลาดดอกไม้และนกไห่ฉีงอได้ แต่ปลาคาฟอร์และปลามังกรราคาหลักล้านนั้นไม่ธรรมดาและมีคนไม่กี่คนที่สามารถซื้อปลาสวยงามราคาแพงนี้ได้ โอเคขอบคุณมาก หวังเสียนอยิ้มและพยักหน้าเขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วค้นหา เขาใช้เวลาเพียงไม่นาน เป็นอย่างที่พนักงานสาวพูดแน่นอน สัตว์นำราคาหลักล้านไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะซื้อหรือขายมันแต่ถ้าเป็นปลาหลักหมื่นหรือหลักแสนยังเป็นที่ต้องการของตลาดค่อนข้างมาก และการซื้อขายย่อมคล่องตัวกว่า หวังเสียนอคิดในใจของเขาและยิ้มให้บริกรแล้วเดินออกไป ตอนเที่ยงไปที่ตลาดดอกไม้และนกเพื่อหาข้อมูลดูดีกว่า หวังเสียนอเดินออกจากร้านขายตู้ปลาและนั่งรถแท็กซี่ไปที่ตลาดดอกไม้และนก ตลาดดอกไม้และนกกว้างอยู่ที่ไหตงของเขตเจียงฉีงอซึ่งงอไม่ไกลจากที่เขาอยู่มากนัก 20 นาทีต่อมาโดยรถก็จอดอยู่ที่ประตูของตลาดดอกไม้และนก ตลาดดอกไม้และนกเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่ในฐานะที่เป็นตัวเมืองรองจากเมืองหลักอย่างเจียงฉีงอ มีผู้คนมากมายที่นี่หวังเสียนอเดินเข้ามาด้านในและปฏิบัติตามป้ายบอกทางและสถานที่เพื่อเดินไปยังบริเวณร้านปลา ตรงกลางมีสัตว์เลี้ยงขายมากมายเขาเห็นสุนัขเลี้ยงราคา 50,000 หยวนและมีสัตว์อื่นอีกมากที่มีราคาค่อนข้างแพง ตลาดดอกไม้และนกในเจียงชิงอตกแต่งอย่างดีมากถนนกว้างและสะอาดและมีห้องพักทางสองด้าน เนื่องจากวันนี้ฝนตกมีคนเดินถนนไม่มากหวังเสียนอไปที่บริเวณที่มีปลาสวยงามและตู้สัตว์นำและดูร้านขายปลาสวยงามสำหรับครอบครัวจะมีการแสดงปลาทองในวันพรุ่งนี้และอาจมีคนมากมายที่มาร่วมงานนอกจากนี้ยังดึงดูดผู้คนจากเมืองอื่นๆอีกด้วยมันจะทำให้ผู้คนจำนวนมากเข้ามาและมีการค้าขายที่ดีเราควรเตรียมตัวกันตั้งแต่วันนี้การแสดงปลาทอง มันเป็นนิทรรศการร่วมกันที่จัดขึ้นโดยฟาร์มปลาทองจินหัวและฟาร์มปลาทองหลงเหลียนและฟาร์มปลาทองขนาดใหญ่อื่นๆอีกหลายแห่งหรือไม่ใช่มีลูกค้าจำนวนมากมาที่นิทรรศการที่ฟาร์มปลาทองหลายแห่งท้ายที่สุดแล้วฟาร์มปลาทองเหล่านี้มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของประเทศ ฉันไม่รู้ว่าจะมีปลาทองอะไรในวันพรุ่งนี้จะมีปลาทองที่ดีที่สุดกี่สายพันธุ์อาจมีปลาทองรีแอร์เคปอบอเราออเรนด้าปลาทองครีบเทาหรือปลาทองแพนด้าก็ได้ นี่เป็นการยากที่จะบอกได้แต่ฟาร์มขนาดใหญ่หลายแห่งอาจมีปลาทองรีแอร์เคปอบอเราออเรนด้าออกมาก็ได้ เมื่อหวังเสียนอเดินเข้าไปในร้านขายปลาสวยงามเขาได้ยินว่าทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่ เขาเหลือบมองเล็กน้อยปลาทอง ปลาทองเป็นปลาสวยงามทั่วไปแต่อย่าคิดว่าปลาทองเป็นเรื่องธรรมดามากปลาทองบางสายพันธุ์สามารถขายได้หลายหมื่นหยวนหรือปลาทองรีแอร์เคปอบอเราออเรนด้าที่สมบูรณ์แบบบางตัวขายได้ในราคาหลายแสนมันจึงถูกเรียกว่าแพงที่สุดในโลกของสายพันธุ์ปลาทอง ถ้าพรุ่งนี้จะมีการแสดงปลาทองเขายกคิ้วขือนอและดูปลาทองในร้านเขาตื่นเต้นขือนอมาทันที พี่ชายขายปลาทองให้ฉันหน่อยเอาตัวแข็งๆนะ เชิญเลยน้องชายปลาทองของร้านฉันเป็นปลาทองที่ดีที่สุดในละแวกนี่ร้านอื่นๆไม่สามารถเทียบได้ถ้าเสือ8ตัวฉันแถมตู้ปลาให้น้องชายด้วยเลยเจ้าของร้านวัยกลางคนได้ยินเสียงของหวังเสียนอและพูดต้อนรับด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณหวังเสียนอยิ้มและให้เจ้าของร้านและจ่ายเงิน450หยวนมันแพงจริงๆแต่ถ้าประสบความสำเร็จจอมันจะเพิ่มมูลค่าหลายพันเท่า หวังเสียนอยิ้มจนตาหยีและอุ้มตู้ปลาทอง8ตัวไปทางด้านนอกเขาขับนั่งรถกลับไปมหาลัยและในรถหวังเสียนอมองหาข้อมูลมากมายจากโทรศัพท์เกี่ยวกับปลาทอง หลังจากหาข้อมูลตลอดช่วงบ่ายเขาเห็นคุณค่าของปลาคาฟอนนั้นสูงที่สุดและปลามังกรนั้นเป็นอันดับสองเขาต้องการแปลงปลามังกรเพื่อขายแต่เนื่องจากมีการจัดนิทรรศการปลาทองในวันพรุ่งนี้เขาก็ยกเลิกแผนการทั้งหมดของเขา ถึงแม้ว่ามูลค่าของปลาคาฟอและปลามังกรจะสูงแต่รูปร่างของปลาพวกนั้นมีขนาดใหญ่กว่าปลาทองถึง10เท่าและการใช้ของพลังงานมังกรก็ค่อนข้างสูงปัจจุบันเขามีพลังงานมังกรน้อยและราคาของปลาทองก็ไม่ต่ำ นิทรรศการปลาทองในวันพรุ่งนี้ต้องมีผู้เสือมากมายฉันสามารถใช้พลังมังกรเพื่อเปลี่ยนปลาทองเพื่อเพิ่มมูลค่าได้ หวังเสียนอคิดอยู่กับตัวเองและเดินหิ้วตู้ปลาและกางร่มเพื่อเดินกลับเข้าไปที่หอพัก ฝนยังคงตกหนักมากและมีนักเรียนเพียงไม่กี่คนที่อยู่บนถนนนั่นดูเหมือนจะเป็นเขา เมื่อเธอเดินเข้าประตูมหาลัยเข้ามากวนชูชิงถือร่มอยู่และเห็นรูปร่างคุ้นตาเดินอยู่ด้านหน้าของเธอ เธอมองไปที่ร่มและเสื้อผ้าที่เขาใส่เธอจำได้อย่างแม่นยำดวงตาเธอก็เป็นประกาย กวนชูชิงลังเลเล็กน้อยแต่ก็ยังเดินเข้าไปและตะโกนทักเฮ คุณคะหืมหวังเสียนอได้ยินเสียงที่มาจากด้านหลังและหันหน้ากลับไปมองและสับสนเล็กน้อย มันเป็นเขาจริงๆกวนชูชิงเห็นหน้าของหวังเสียนอและใบหน้าของเธอก็ประหลาดใจ ขอบคุณคุณจริงๆนะคะวันนี้กวนซูชิงเดินเข้ามาและพูดกับเขาด้วยความขอบคุณอย่างสุดซึ้งงอ กวนชูชิงหวังเสียนอตกใจเล็กน้อยแต่ก็ยิ้มและพยักหน้ารับรู้จักฉันด้วยหรือค่ะ กวนชูชิงได้ยินเขาเรียกชื่อเธอและถามด้วยความประหลาดใจ ผมจะไม่รู้จักสาวงามดาวของคณะได้อย่างไรหวังเสียนอยิ้มให้เธอและหัวเราะเบาๆตอนที่6ปลาทองรีแอร์เคปอบเราออเรนดา คุณเรียนอยู่ชั้นปีที่2ปีเดียวกับฉันเหรอคุณอยู่คณะไหนบนเส้นทางเล็กๆในมหาลัยกวนชูชิงมองไปที่ชายหนุ่มด้วยดวงตาที่เปล่งประกาย ความสูงกว่า 1.78 เมตรไม่สูงมากเกินไปอย่างไรก็ตามเขามีออร่าที่เป็นเอกลักษณ์อยู่รอบตัวเขาใบหน้าที่แน่วแน่ของเขามีความมั่นคงที่คนอื่นไม่มี เธอรู้สึกขอบคุณเขาที่ช่วยเธอในตอนบ่ายถ้าไม่ใช่เพราะเขาผู้ชายคนนี้เธอนึกภาพไม่ออกว่าจะแก้ปัญหายังไง ฉันเรียนสาขาบริหารธุรกิจคณะเดียวกับคุณห้องเรียนอยู่ใกล้ๆกันคุณสามารถเรียกฉันว่าหวังเสียนอหวังเสียนอตอบด้วยรอยยิ้มการบริหารธุรกิจ ห้องเรียนของเราอยู่ใกล้กันคุณก็ไม่ได้กลับบ้านในช่วงปีดอเทอมฤดูร้อนด้วยเหรอ กวนซู่ชิงยังกล่าวต่อไปว่า ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับความช่วยเหลือของคุณในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ถ้าไม่ใช่เพราะคุณช่วยไว้ฉันก็ไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน คุณไม่ต้องขอบคุณผมหรอกมันเป็นการกระทำที่เล็กน้อยเท่านั้นหวังเสียนอยิ้มก่อนจะพูดต่อ และผมไม่ได้กลับบ้านในฤดูร้อนนี่ผมต้องทำงานพิเศษในช่วงพักฤดูร้อนที่นอกมหาลัย โอ้จริงเหรอช่างเป็นเรื่องบังเอิญจังแต่ก็น่าเศร้าที่ฉันโดนไล่ออกจากงานแล้วกวนชูชิงหน้ามุ่ยเล็กน้อย เสียใจด้วยนะหวังเสียนอมองเธอและยิ้มให้พูดต่อไปว่าหอพักของผมอยู่ตรงนั้นไว้เดี๋ยวเราพูดคุยกันใหม่นะ หวังเสียนอโบกมือขณะพูดสิ่งที่เขาคิดถึงในขณะนี้คือปลาสวยงามและการทำเงินเขาไม่มีกะจิตกะใจที่คิดจะคุยกับสาวสวยในตอนนี้หวังเสียนอเดินออกไปในทันทีสิ่งนี้ทำให้กวนชูชิงตกใจเล็กน้อยเมื่อเธอมองที่หลังของเขา รอก่อนคุณ อะไรหรือหวังเสียนอถามไม่เหลือเขาเห็นเธอเรียกเขาให้หยุดกระทันหันเหมือนมีเรื่องจะพูดด้วย ฉันสามารถเพิ่มคุณใน WeChat ได้ไหมจะได้ขอบคุณคุณทุกคนในร้านวันนี้นั้นต่างมองว่าฉันผิดไม่มีใครเข้าข้างฉันเลยมีแต่คุณอย่างน้อยก็ให้ฉันลี่ยงอาหารคุณสักคอรังกวนชูชิงกล่าว ได้สิหวังเสียนอพยักหน้าอย่างไรก็ตามเขายิ้มอย่างขมขื่นหลังจากมองดูตู้ปลาและร่มในมือของเขา โทรศัพท์ของผมอยู่ในกระเป๋อาผมจะให้หมายเลขของผมกับคุณและคุณสามารถเพิ่มผมเป็นเพื่อนเอาทีหลังได้ โอเคกวนชูชิงพยักหน้าเธอหยิบโทรศัพท์คือนอมาแล้วเพิ่มเบอร์หวังเสียนอไว้ในวีแชท เอาล่ะฉันจะไม่รบกวนเวลาของคุณมากไปกว่านี้แล้วลาก่อนนะแล้วเจอกันกวนชูชิงโบกมือให้เขาหลังจากส่งคำขอเป็นเพื่อนลาก่อนแล้วเจอกันหวังเสียนอพยักหน้าและเดินไปที่หอพักอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ฉันไม่มีเสน่ห์หรือยังไงกันนะกวนชูชิงมองไปที่ด้านหลังของหวังเสียนอและสัมผัสใบหน้าของตัวเองด้วยความเศร้าเขาช่วยฉันจากปัญหาจนรู้สึกดีกับเขาถ้าเขาขอคบกับฉันบางทีฉันจะรับไว้พิจารณาเขามีแฟนหรือยังนะ กวนชูชิงบ่นพึมพำอยู่คนเดียวเธอคิดอยู่สักครู่ก่อนที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาและส่งข้อความไปหาเพื่อนเธอในชั้นเรียนของการบริหารธุรกิจเสี่ยวหยามีเด็กชื่อหวังเสียนออยู่ในชั้นเรียนของคุณหรือไม่ หวังเสียนอใช่ไหมเกิดอะไรคือนอเหรอใช่เขาอยู่ชั้นเรียนเดียวกับฉันเองหวังเสียนอเขาไล่ตามจีบเธอหรือไม่ไม่น่าใช่เขาเป็นเด็กที่เก็บตัวมาก ประมาณ30วินาทีข้อความตอบกลับก็ปรากฏคือนอที่โทรศัพท์กวนซูชิง เก็บตัวกวนชูชิงเห็นเซียวย่าตอบข้อความมาและพยักหน้าอย่างระมัดระวังตอบว่าไม่เขาคนนี้ช่วยฉันจากปัญหายุ่งยากบางอย่างและเขาก็ดูดีและมีเสน่ห์มาก ช่วยคุณจากปัญหาใหญ่เหรอฉันรู้จักเขานิดหน่อยหอหน้าแฟนของฉันอยู่หอพักเดียวกันครอบครัวเขาค่อนข้างมีปัญหาเขาอาศัยอยู่กับน้องสาวเพียงสองคนไม่มีใครดูแลพวกเขาเขาเรียนไปต้องทำงานไปเพราะต้องรับผิดชอบค่าเล่าเรียนรวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆและค่าครองชีพของตัวเขาเองกับน้องของเขาด้วยและตัวเขาก็ไม่ค่อยได้เข้าร่วมกิจกรรมของกลุ่มของมหาลัยเลยเพราะต้องทำงานนอกเวลาน่าสงสารมาก น่าสงสารกวนชูชิงเห็นคำตอบของเซียวหยาสับสนเล็กน้อยในเมื่อวันนี้เขาไปที่อุ้ยปีงอเพื่อทานอาหาร มีคนน่าสงสารคนไหนบ้างที่จะไปกินอาหารที่ร้านอุ้ยปีงอ กวนชูชิงรู้สึกงงงวยแล้วตอบว่าโอเคฉันรู้แล้วฟังจากเธอแสดงว่าเขาน่าจะเป็นคนดี นางฟ้าผู้ใจดีเธอคิดจะชอบเขาจริงๆเหรอฉันว่าเธอคิดใหม่อีกรอบดีกว่า อย่าคิดไปไกลฉันแค่อยากรู้นิสัยเขาเท่านั้นหวังเสียนอไม่ทราบว่าเทพธิดาแห่งมหาลัยกำลังสอบถามเกี่ยวกับตัวเขา ในเวลานี้เขามาที่หอพักและล็อกห้องจ้องมองปลาทอง8ตัวในตู้ปลา ฉันไม่รู้ว่าการใช้พลังงานจะเยอะหรือเปล่าหวังเสียนอหยิบปลาทองคือนอมาและเขาก็เข้าสู่จิตสำนึก เขาใช้พลังมังกรเข้าสู่ร่างของปลาทองสีดำสลับขาวโดยตรง ปลาทองนี่เรียกว่าหลันเฉาราคา120หยวนซึ่งงอค่อนข้างแพงเขากำลังเตรียมที่จะเปลี่ยนปลาทองให้เป็นตัวที่มีค่าที่สุดในหมู่ปลาทองดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องเลือกปลาทองทั้งหมดที่เสือมาให้คล้ายกับสีของปลาทองรีแอร์เคปอบอราวออเรนดา พลังงานมังกรเข้าสู่ร่างกายของปลาทองและมีส่วนที่สามารถควบคุมได้ปรากฏคือนอมา รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าของหวังเสียนอมังกรมีอำนาจควบคุมสัตว์นำได้แท้จริงพลังมังกรนั้นสามารถทำให้ปลาวิวัฒนาการและปรับเปลี่ยนสภาพได้ เขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วปรับให้สีและขนาดลำตัวให้เข้ากับภาพของปลาทองรีแอร์เคปอบอราวออเรนดา ซัมเรจอ หวังเสียนอเห็นปลาทองรีแอร์เคปอบอเราออเรนด้าที่ถูกดัดแปลงใบหน้าของเขาแสดงความตื่นเต้นปลาทองรีแอร์เคปอบอเราออเรนด้าซึ่งงอได้รับการดัดแปลงจากพลังงานมังกรนั้นมีความสวยงามมากกว่าในภาพเสียอีกนอกจากนี้มันยังมีออร่าจางๆและแสดงถึงความสวยงามมีเสน่ห์และสูงค่ามากกว่าปลาทองทั่วไป นอกจากนี้ปลาทองรีแอเคปอบอราวออเรนด้านี่ดูดีมากแม้แต่ในหมู่ปลาทองรีแอเคปอบอราวออเรนด้าด้วยกันมันยังเป็นปลาที่ดีที่สุดมันสวยมากอย่างไรก็ตามการอัปเกรดปลาทองรีแอเคปอบอราวออเรนด้าหอนั่งงอครังทำให้หมดพลังงาน2แต้มการใช้พลังงานค่อนข้างสูงแต่ถ้าฉันจะอัปเกรดปลาที่มีขนาดใหญ่กว่าเช่นปลามังกรและปลาคาฟออาจต้องใช้พลังงานมากถึง20หรือ30หน่วยวังเสียนอขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาได้รับพลังงานมังกรมาเพียง20หน่วยหลังจากกินปลาจำนวนนับพันในทะเลสาบของมหาลัยหลังจากช่วยกวนสู้ชิงในช่วงบ่ายเขาก็เหลือเพียง19แต้มเท่านั้นมาหาเงินก่อนเถอะฉันสามารถรวบรวมพลังมังกรโดยการกินปลาในทะเลสาบหรือมหาสมุทรนอกจากนั้นฉันยังสามารถรวบรวมมัน ได้ด้วยการฝึกฝนและเพาะปลูก หวังเสียนอคิดกับตัวเองเงินยังคงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขาเขาอัปเกรดต่อไปโดยใช้พลังงานมังกรในไม่ช้ารีแอร์เคปอบอราวออเรนด้าก็ถูกสร้างคือนอทั้งหมด เมื่อมองดูรีแอเคปอบอราวออเรนด้าที่มีชีวิตชีวาและว่องไวในตู้ปลาความตื่นเต้นทำให้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม8ปลาทอง ถ้าเราขายตามราคาตลาดปัจจุบันปลาเหล่านี้จะมีมูลค่ามากกว่า2 ล้าน ดวงตาของหวังเสียนอสว่างคือนอหากเขาสามารถได้รับ2 ล้านจริงๆเขาจะไม่ต้องทำงานนอกเวลาในอนาคตเขายังสามารถทำให้น้องสาวของเขาสนุกกับชีวิตในมหาวิทยาลัยของเธอได้อย่างแท้จริงชื่อหวังเสียนอ เผ่าพันธุ์มนุษย์สามารถแปลงเป็นมังกรได้ระดับขั้นหนึ่ง พลังงานมังกรเศษ3 ส่วน 1,000 ความสามารถพิเศษปกครองสัตว์นำทุกชนิดที่ต่ำกว่าระดับความสามารถของคุณ ลืมกินสิ่งมีชีวิตเพื่อสกัดเปลี่ยนเป็นพลังงานมังกรระบบการฝึกฝนเพาะปลูกราชันมังกรศักดิ์สิทธิ์ พลังงานมังกรเสียไป16หน่วยและฉันรู้สึกว่าฉันอ่อนแออย่างเห็นได้ชัดฉันต้องฝึกฝนให้ดีและพยายามเพิ่มระดับเป็นระดับที่2โดยเร็วที่สุดแล้วฉันจะกลายเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์และมีวังมังกรเป็นของตัวเอง หวังเสียนอมองดูข้อมูลของเขาและมีแสงประกายแสงในดวงตาของเขา เขากระโดดขึ้นนอไปที่เตียงแล้วนั่งลงทันที บ่มเพาะพลังมังกรศักดิ์สิทธิ์และนำพาพลังมังกรเข้าสู่ร่างกายตอนที่7การบ่มเพาะพลัง